มาวันนี้ผมก็จะมาวางรากฐาน RL3 นะครับ หรือว่า Ralph Lauren Jeans ของผมนั่นเอง ชนะ 4 ครั้งจะได้กางเกงยีนนะครับวันนี้มาถึงครั้งที่ 3 แล้วนะครับคุณผู้ชม ท่านี้ แม่งโคตรโหดตูดแตะพื้นนับใหม่นะครับ แต่ว่าในเวลา 5 นาที ซึ่งผมกะว่า แล้วก็มือต้องขึ้นไปแตะที่ temple ด้วยนะครับ หรือว่าที่ขมับนั่นเอง เป็นท่าที่ถือว่ายากครับ ก็กะไว้ 5 นาที <laughs> ไม่รู้ว่าจริงๆจะได้เท่าไหร่ไม่รู้ มาลองดูกันครับ ต้อง warm up ก่อนคุณผู้ชม ไอ้ท่านี้ชื่อว่า inverted bicep curl นะครับ หรือว่า จะชื่อว่า TRX inverted curl ก็ได้ เรียกสักอย่าง และจริงๆผมเจ็บแขนจาก push ups 400 ทีเลยแม่ง โคตรโหด มาดูเริ่มกันเลยดีกว่า วิ่งดู โคตรยาก ผมทำแค่15 ทีพอ พอละ เหนื่อยนะเนี่ย ก็ วันนี้ พัชรพล วางรากฐาน RL3 ไว้ที่ 15 ทีครับ ถ้าเจ๊ทำได้วันนี้ผมจะมาทำเพิ่มไปละ เดี๋ยวไปวิดพื้นต่อ